何百回だって何百万回だって傷重ねても譲れない My fate 存在の証明いつだって myself I gotta make a change 歪んだ世界で足跡。
กับสวัสดีเพื่อนที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Metal Slug กับผมนะ ก็ต่อจากคลาสก่อนเลยผมใน อี พี สองละ โอเค เช็คของกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่สามผมเออมา
Thank you.
Thank you.
Firebomb.
Firebomb จัดไป เช็ดมัน อืม มาสิอึบอึบเออ Firebomb มาอยู่บนเรือสารเครื่องบินรถไฟ เออ ผมโดนยิง ให้ตายเถอะ
Thank you. Thank you.
อืม Come on เดี๋ยวเบ้
Thank you.
โบกเขาให้
Good.
เออ
Oh,
มาข้าอ้วนแล้ว เออท้องแตกตาด้วย อืมไอ้นั่นอยู่เป็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่นั่น Come on baby ออกมาก็ฟันต่อ ตายหลายได้ละไอ้ลินเดอร์ชี่ก็ เดี๋ยวจะฟังก่อน Come on ปืนมันไม่ออกมา แต่คนนี้มันดีใจเกิน ส่งเขาให้อีกทีนึงมา หืม สวเขาให้อื้อสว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 อืมฟาดด้วยความเร็วแสง thank you ลูกหนีมาละ มีคนเดียวแล้วไงระเบิดเนี่ยแล้วไป อือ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 ยิงยิงแสกหน้าเข้าไป มา <laughs> กินหมูดิบ กินหมูดิบอือ
Thank you.
Thank you มาสิ
Thank you.
อืม ไป เอ้ยนึกว่าของเราไม่ใช่เป็นของคนอื่น ขนาดนี้ว่ามันตายนะ มันยังยิง missile ออกมาได้เชี่ยเลย เออ คอนแรก ใน อี พี นี้ อืม จบไป มาสิ มาสิ เอาเลย เอาหรือวะ เอาสิวะ เออเอาสิวะ เอาสิวะเออเอ้ยเออไม่น่าจะรอดละ พยายามหลบเต็มที่แล้วนะ เออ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  มันยังไม่ดีพอ ฮึบอ่ะหมอบหมอบลง ฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอย่า เอาระเบิดไปกินดิ เออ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 โดนอยู่แฮะเราก็โดนเหมือนกัน ตายตายตายแกตายซะ อืออือไม่โดนว่ะ มาดิ ฮึบ เอาไปเอาบทไปกิน เออ แม่อยู่คนเดียวเนี่ยคือมันมีเป้าอะไรไง มาคอมมอนเดเบ้ อ๋อระเบิดหมด เอาระเบิดไปกิน เฮ้ย เรียบร้อยแตก เออไฟบอม แกบังอาจมากฉันอุตส่าห์ได้ปืน โอ้ยไม่ได้ คอนสองไม่อยากจะคอนเลย เสียบมันเสียบมันเออเช็ดมัน เช็ดมัน ตายซะเถอะ ไอเฮลิคอปเตอร์แดง เออ เกิดอะไรขึ้น บอสแล้วเหรอ ซับไม่ยั้ง ซับไม่ยั้ง ระเบิด ระเบิดทิ้ง ทิ้งบอมระเบิดหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรถถังลงมาแล้วรถถังก็ตกลงมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไปแล้ว เฮ้ยรถถังตก อืม เข้ามาสิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้ชิวๆสบายสบาย ผมว่าผมน่าไม่น่าจะตายแล้วเนี่ยห้าสิบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า สาวพูดว่าจะไม่ตายแล้วนะ มาดิ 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 เละมันเร็วขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหผมไม่ตายเลยครับ โอ้โหเงินทางนั้น เอ้าไม่ใช่บอสเลย ผมโนบอสเลยเนี่ยอุตส่าห์ดีใจ อ่ามีต่อนะ Bomb shot Bomb shot เออ ไอพวกนี้ ขอผมใช้ปืนไม่คุ้มเลยฮะ เสียหน่อยเออเช็ดมัน เช็ดมัน มาตะลุง ส่งของมา ไอ้เดชี่ก็ อีกแล้ว สารเลียวเอ้ยอึ๊บมาดิจริงๆผมต้องตายแล้วนะเมื่อกี้ เออ อืมเอาดิคอมอนเบเบ้ อันนี้ก็เป็นจุดที่หลายคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบผมนะเป็นการแย่งเครื่องบินแล้วก็ เครื่องบินกับไอ้รถถังเออ นี่ถ้ามีสองคนเดี๋ยวผมจะ docking โชว์แล้วนะเนี่ย มา เรากิ่งเอารถถังไปใส่ไว้บนเครื่องบินไง มา มาเรื่อยๆเลยนะพวกแก ยิงซ้ายไปเออ ปล่อยไประเบิดนั่นแหละสวย
Okay.
มีซ้ายไป มีซ้ายมีซ้ายย่อมีซ้ายอีกทีนึง เฮ้ยเออเราโดนนัดหนึ่งมีซ้ายสวย มีซ้ายเฮ้ยมีซ้ายเออสวย <laughs> ชอบจริงๆเลย มีซ้ายมันเท่ล่ะ โอ้โหมันอื้อเลยฮะ แก อื้ออื้อหลบได้ เออสลับตำแหน่งกันหน่อย โอ้แกไปคนละนัดเลย เออไปดิ เออเจ็บหน่อยเจ็บแน่เจ็บแน่พวกแกเจ็บแน่ <laughs> เออไปละ ฝูงบินต่ำ หน่วยจู่โจมฝูงบินต่ำ อะไรบอสเลยมาแล้วบอส ใส่ยัดเข้าไปเออยัดเข้าไปอีกทีนึง เฮ้ยอย่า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  มาดิ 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 มาดิโอ้โดนไปแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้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 โดนจนได้ฮะ เบื่อ ลบเอา ทิ้งดิง บอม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 เออมีไฟด้วยฮะ อีหนู มาเร็วๆหน่อย
Okay.
เออ โอเค ยี่สิบกว่ารู้เรื่อง ผิดทางแล้วไอ้หนู <laughs> เฮ้ยหันมาทางนี้ดิเออต้องฟรีไปสี่นัด มา อาวิวิชิโก อืมหน้าไหม้หมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปดีๆหน่อยหนู ไอ้นี่วิชิโก ระเบิดไปกิน อือ ยิงรัวรัว เฮ้ยยิงรัว เฮ้ยยิงรัว ตายตายตายแกต้องตายซะเถอะ เขาต้มมะไผ่ เขาต้มมะไผ่มาวะ มาดิ โอ้กระสุนหมดแล้วไป thank you หลาย เออ เรียบร้อย เฮ้ยไม่ธรรมดานะรอบนี้ถือว่ามาดีอยู่ ส่วนไอ้นี่ช่วยประกันให้ช่วยช่วยตัวประกันได้สองตัวเออสองคน
Complete.
เป็นด่านสามที่นานมาก มาฐานที่สี่ผม
Four. Start.
เข้าไปในกรุงเมืองละ มีตะลุงโผล่มาจากตู้เย็นเฉย มาผมเหลือง
Thank you.
สวยงาม โอ้ยแว้นมอเตอร์ไซค์ว่ะ เออไอ้แว้นมอเตอร์ไซค์หัวเราะใส่เราเหรอ ระเบิดไปกิน เอาดิ รู้เรื่อง thank you เออของแตก เสียดมันเสียดมันค่อย เออ แว้นมอเตอร์ไซค์มาเลยพวกแก งอมช็อต พอระเบิดมาแล้ว พอระเบิดมาแล้ว เออ ยิงไม่ได้เออยิงได้แล้ว โอ้โหอย่าโหด กระสุนใหญ่เกิน อืมมาดิเฉียดนะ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 เออ มันขึ้นไปยังไงนะ ไอ้ตัวประกัน อันนี้เลย ไม่ลงมาวะ <laughs> ระเบิดทิ้งเลย ซับไม่ยั้ง มุดจับแล้วเออ อะไรกัน อืมพวกแก มาอาจใช้รถเมล์เป็นแท่งเหยียบ บอมช็อตอีกแล้ว ของ่ายๆนะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ปะ มาดิมาดิ อืมไปได้ละ ไปกิน เออรู้เรื่อง โอ้โห กระสุนสีส้มเนี่ยโผล่จากไหนมาไม่รู้
Heavy machine gun.
หืมหืมเจ็บไป โอ้แล้วพวกแก เอาไปกินยัดให้หมด ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง เลเซอร์ เออ มาสิมาสิมาสิ ก้มก่อนก้มก่อน ระเบิดไปกิน โอ้ อีกลางจะขึ้นไปมีดปาดไง เออสกมันไว้ สกมัน เอ้า เมื่อกี้ตาลงได้ปล่อยขึ้นเต่าเฉย มาเอเลี่ยนโหไหนมาวะเนี่ย เออ เออ โอ้ก้อนอย่างใหญ่ เฮ้ยเอเลี่ยนโหมาฮะ เอ้า สวยดิ เอเลี่ยนเอาระเบิดไปกิน แกนต้องเอาระเบิดไปกิน ดูการปาดกระสุนแบบไม่ธรรมดาท้องแตกตายอีกแล้ว เอาระเบิดไปกิน โอ้ย โอ้โหนี่กวนตีนละมันไม่เห็นเอเลี่ยนเลยไงวะ เอื้อท้องแตกอะไรละ มันลอยบนฟ้ายิงยากไอ้พวกนี้ มาดิ ข้างล่างก็มีระเบิดอีก เอาสิ เออ โอ้โหท้องแตกตายเฉย โดนระเบิดไม่เป็นไรเลยพวกนี้ มาดิ ไอ้สารเร็วดิ มาดิเออ โอ้ Flame Shot จะมีอะไรดีโผล่มากมาเร็ว สุดดีอาร์ว่ะ เฮงชิง <laughs> ล็อกกิ้งกับรถถัง เออกระหน่ำยิงไม่ยั้ง ปักชัว อืม เจอหยอดกระสุนระเบิดเอาไป เอาดิมาสิครับ มาสิครับเอเลี่ยน รถถังเราพยายามกระเสือกกระสนอยู่ บอสแล้วเหรอ ยิงให้หมดทำร้ายให้หมด ทดสอบรถถังไง อืม มาดิ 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 เออยัดเข้าไปเออ ยัดเข้าไปกระสุน เอ อาร์ เออ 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 เออโอ้โหเต็มเต็มเลยวะโหดร้ายเหลือเกิน เอา อืมกระสุนเพลิง รังเพลิง โอ เอ จี อะไรแกจะทำอะไร โหปลอกกระสุนนี่เป็น damage เหมือนกันนะ ใช่ไหม เออ เต็มเต็ม คอระเบิด คอระเบิด เฮ้ยตะลุงมา rocket launcher เถอะ โอ้ระเบิดว่ะ เรียบร้อย ช่วยได้หนึ่งคนนะก็ถือว่า ก็ได้อยู่
Mission complete.
อืม
Mission five. Start.
มา โอเคผมนะสำหรับเกม Metal Slug อันนี้ X เนี่ยในวันนี้ผมก็คงทิ้งเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไงเออยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผู้ชมเจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> ข้างบนนี่มันมีเหรียญด้วยนะเอออย่างเท่
Right now, body song, making nothing, body loud, tell me your reason, forget that song, reason.